ผมขออนุญาตยืนเคียงข้างท่านเพื่อต่อสู้กับอำนาจเถื่อนทุกอย่างอิทธิพลทุกประการใครที่ทำให้นายกนะครับเจ็บปวดหัวใจด้านอิทธิพล
ท่านอันนี้ใกล้
ท้ายที่สุด
มาท้ายที่สุดแล้วเราเริ่มมีกำลังใจหน่อย
ครับผม ทุกอย่างมันมีการทำให้เกิดขึ้นแผ่นดินนี้ต้องสงบ ไม่ใช่มาชุมทางซุ้มมือปืน ทุกอย่างต้องจัดการขณะนี้ทางท่านอิงอุง ได้จัดการเก็บประวัติของผู้ที่มีอิทธิพลมืดอิทธิพลเถื่อน ท่านบอกว่าจะล้างบางสักทีหนึ่งเพราะว่าขณะนี้ท่านได้ไปซื้อผงซักฟอกแฟบนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานเรียบร้อยแล้ว
บางสกปรก
ครับจะล้างความสกปรกของชาติบ้านเมืองให้ออกไปให้หมดผมขออนุญาตยืนเคียงข้างท่านเพื่อต่อสู้กับอำนาจเถื่อนทุกอย่างอิทธิพลทุกประการใครที่ทำให้นายกนะครับเจ็บปวดหัวใจด้าน
ท่านทนฟังไม่ได้
ท่านจะรีบไปซื้อแฟบครับผม ท่านประธานครับผมขออนุญาตแต่เพียงเท่านี้นายกดูไม่พึงพอใจ กับพฤติกรรมเจ้ากระทรวงผมเกรงว่าปรับครม.ครั้งต่อไปผมจะไม่ได้อยู่ดังนั้นผมขออนุญาตการวอล์กเอาท์แสดงเจตนารมณ์ การปรับครม.ชุดใหม่
ครับ
เก้าอี้